วัดสุคน
ยิ่งใหญ่อลังการ ขอเชิญร่วมงานสมโภชยกอุโบสถร้อยปี และลอดอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมดวง สร้างบารมี และปิดทองลูกนิมิต เพื่อน้อมรำลึก ถึงพระครูโสพล ธรรมธาดา หรือหลวงพ่อสำรอง เตชะธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสทุกรูป และบรรพชนที่สร้างวัดทุกท่าน ณ วัดสุคนธาราม กระเถิบ ตำบลเทพมงคล อำเภอบางสาย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลางคืน ชมมหรสพสมโภชครบวงจร สามารถร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าฉลองอุโบสถร้อยปี ผ่านบัญชีธนาคารกรุงศรี เลขบัญชี สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า แปด แปด ชื่อบัญชีวัดสุคนธาราม หรือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานไว้ในโบสถ์กลางลาน ลำคลองน้ำใสไหลผ่านสะท้อนเงาเจดีย์งามเดินชมรอบวัดชื่นใจสัมผัสได้ถึงความงดงามแห่งศรัทธา